เข้าที่ ระวัง ไป เร็ว
ใช่พวกมัน
วันนี้มีแข่งขันอะไรหรือเปล่า
วิ่งยี่สิบเมตร
ไกลไหมครับ
ไกลครับ
คินอยู่สีอะไรครับ
ฟ้า
สีฟ้าเหรอ แล้วคินคิดว่าคินจะได้เหรียญอะไรครับ มีเหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดง
เหรียญทอง
เหรียญทองนี่คือที่เท่าไหร่อ่ะ ที่สี่เหรอ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง ที่ลองใส่รองเท้าพละมาวิ่งไหมทำไมถึงต้องใส่คู่นี้ล่ะ มิกกี้เมาส์
พวกมันวิ่งเร็วใช่พวกมันล็อก
มีที่ล็อกด้วยใช่ไหมอ่าโอเคอาคิน warm warm เยอะๆแล้วเดี๋ยววิ่งให้ได้ที่หนึ่งเลยนะ เข้าที่ ระวัง ไป เร็ว เร็วอีก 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 เข้าที่ ระวัง ไป คินเร็วนะอีกคินแซงเจ๊ไป เร็วแซงเร็ว โอเค ไหวไหมอันนี้วิ่ง
ลูกที่สองเอาใหม่ค่ะ ลูกที่สองเอาใหม่
ไหวไหม ไหวไหวนะ
เอาให้ถึงตะกร้าเขียวเลยนะคะ
ฮะ
โยนให้ถึงตะกร้าสีเขียวเลย
วิ่งเร็วเหรอ แล้วกับเพื่อนอ่ะ
ยังไม่ตื่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตื่นลูกที่
<laughs> อาคินวิ่งได้ที่เท่าไหร่ครับ เฮ้ยไม่ใช่ที่ห้าหรือเปล่า แล้วทำไมอาคินได้เหรียญทองไหมครับ
ไม่ได้ครับ
แล้วคิดว่าคินจะได้เหรียญอะไรครับมี
เหรียญทอง
ทำไมไม่ได้ล่ะครับ
อะไรเพื่อนครับ
เอาอยากให้เพื่อนเหรอครับ จริงๆอาคินจะเอาก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
สบายมากเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ่า เสียใจไหมครับ เออ สบายสบายใช่ไหมครับ เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ไหมไม่ปีหน้าไม่ต้องให้เพื่อนแล้ว โอเค โอเค เข้าที่ ระวัง ไป เร็ว เร็วอีก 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 เข้าที่ ระวัง ไป คินเร็วนะอีกคินแซงเจ๊ไป เร็วแซงเร็ว